สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาอาชีพรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นเกมการแข่งขันในวันแรกค่ะของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้นะคะสำหรับคู่แรกค่ะที่จะทำการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะคะเป็นเกมนะคะระหว่างพิษณุโลก วี ซี ค่ะพบกับทาง ไอแอม ปริ้นซ์ ศรีสะเกษ วี ซี ค่ะ สามารถมาซื้อบัตรหน้าสนามได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะชมได้ทั้งวันค่ะ แต้มแรกพิษณุโลกได้ไปก่อนนะคะจังหวะเมื่อสักครู่เป็นถาปกรณ์เสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ มาวินเสิร์ฟอีกครั้ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรก ค่ะโอกาสของพิษณุโลกจะได้บุก อมรเทพมาสูงไปนิดนึง อุ้ยยังแก้ไขได้ค่ะ ไอแอมปินส์ เลือกมาด้านหลังใหม่ถนัด พิษณุโลกสวนโดยกิติทัศน์ รับล้นได้บุกอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่อมรเทพ ไม่มีปัญหาค่ะลูกนี้ สามต่อหนึ่งค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะมาวิน โอ้บอลแรกเอาค่ะต้องแก้ไข สุภกรสวนจากสามเมตร โอ้เกมรุกก็ถือว่าช่วงต้นนี้พิษณุโลกทำได้ดีนะคะ ยัดค่ะเสิร์ฟ หยอดคืนมาลูกนี้ยังเก็บทันค่ะพิษณุโลก ไม่ถนัดเท่าไหร่เอาค่ะแอมปิน ใส่มาแล้วยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ จังหวะขึ้นตีของอนุชานะคะ ยาวๆค่ะกิติทัศน์ช่วงนี้ สามเมตรสวนมาเอาค่ะขยับคะแนนได้แล้วค่ะแอมปินศรีสะเกษ เป็นขาประกรณ์นะคะที่เป็นคนขึ้นตี ลุกจากสามเมตรค่ะ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
ก่อนเสิร์ฟของชัยพัฒน์ อมรเทพขึ้นตีมาเหนียวค่ะ อนุชาวางมา แต่โดนจับเอาไปก่อนค่ะพิษณุโลก เสิร์ฟค่ะชัยพัฒน์ ได้สวยไหลมาลูกนี้ไม่มีปัญหาค่ะชยุทธ กิติทัศน์เสิร์ฟ ไหลที่มาของอนุชาผู้ยังแก้ไขได้นะคะ บอลสั้น ตีมันมือมากค่ะลูกนี้ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี่เหมือนจะมีตัวรองได้นะคะพิษณุโลกเอาไม่อยู่ค่ะก็ยังเป็น set point ของพิษณุโลกอยู่นะคะ โอ้แล้วเสิร์ฟ ace ค่ะรัฐภูมิ
สโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลกวีซีขอ challenge บอลอินออเอา
พิษณุโลกขอดูค่ะลูกนี้ว่าลงหรือเปล่านะคะ โอ้ แต่ลูกนี้ออกเยอะค่ะ ก็แปลว่าทางพิษณุโลกวีซีก็เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกนะคะ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง ทีมสโมสรวอลเลย์บอล
เสิร์ฟอีกครั้งค่ะเอกวี แรกสวย ยกมาให้ณัฐิพงษ์ค่ะ ไปมือซ้ายด้วยนะคะ ปักแรกได้นะคะพิษณุโลก บอลกลางมา เป็นกิติพัฒน์ค่ะที่เข้ามาตี ตีบิดไปทางขวานะคะเมื่อสักครู่พานุพงศ์นะคะเสิร์ฟ บอลสั้นมา เอกวีค่ะตีลงไป จังหวะบอลนี่เกือบล้นนะคะยังคว้ามาให้เพื่อนเล่นได้ค่ะมาวิน อนุชานะคะเสิร์ฟ โอ้แล้วบอลแรกไม่ดีค่ะ มาคราวนี้นี่เสิร์ฟดีนะคะอนุชา ลงมาเสิร์ฟนะคะชินาทิพย์ รุกมาลูกนี้นี่ไม่ผ่านบล็อกของทางพิษณุโลกค่ะ จังหวะลูกของถาปกรณ์ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะชินาทิพย์ บอลล้นค่ะพิษณุโลกจะได้บุก อมรเทพ สูงไปหน่อยแมนปิ้นสวนเร็ว ยังเหนียวค่ะ อมรเทพสวนคืน ไม่ไหวค่ะลูกนี้ บอลมันไปสะกิดบล็อกด้วยนะคะทำให้ลอยสูงค่ะตัวหลังของทางแอมปินพยายามจะเกี่ยวแล้วว่าไม่ถึง นี่ค่ะ ลงมาเสิร์ฟนี่เสิร์ฟยาวๆเลยนะคะชินาทิพย์ บอลสั้นมาเอาค่ะได้เหมือนกันค่ะลูกนี้ผานุพงศ์นะคะตีลงไป ดูอีกครั้งค่ะ บอลแรกสวยค่ะอมรเทพ ไม่มีปัญหา ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ นำอยู่ ยี่สิบสาม สิบหก ค่ะพิษณุโลก กดเยอะไปหน่อยค่ะณัฐิพงศ์ ตีไม่ข้ามนะคะ เสิร์ฟลูกนี้ หลุดออกไปเองนะคะ ตอนแรกไม่ค่อยดีค่ะ อมรเทพตีวางมาโอ้โห ตีมันหนักค่ะลูกนี้ เอาค่ะคราวนี้บอลแรกได้บอลสั้นไม่เต็มมือพิษณุโลก กิติทัศน์วางหยอดมาก่อน โอ้ล้นมาแล้วเจอสวนค่ะลูกนี้ เป็นกิติทัศน์อีกครั้งนะคะ จังหวะเมื่อสักครู่นี้แอมปิ้น ต้องมาช่วยกันรองบอลค่ะ
สโมสรวอลเลย์บอลไทยแอมศรีสะเกษวีซี
เอากิติชัยสังเวียนมือเซตลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทางแอมปิ้นศรีสะเกษ ลองแล้วซ้ำ ไม่ลงค่ะลูกนี้ ส่งกันต่อนะคะ ยังเอาข้ามมาได้ค่ะ สุภกรโอ้โหสวนหนักมา อ่าแล้วลูกนี้ได้ค่ะทางแอร์ปินซีซี นี่ค่ะ สิบเอ็ดต่อสามนะคะ จังหวะนี้ ยังข้ามอยู่ค่ะ อมรเทพ ไม่มีปัญหาค่ะ สิบสองต่อสาม นำอยู่สิบคะแนนค่ะพิษณุโลกยังไม่ค่อยดีค่ะบอลแรกของทางแอร์ปินศรีสะเกษ แต่คราวนี้ได้คะแนนค่ะ ประกรณ์ตีอัดบล็อกแต่ว่าเป็นบล็อกเอาท์
ผลการแข่งขันที่สามคู่พิษณุโลกต่อ
พิษณุโลกที่เอาชนะไปได้ในเซตที่สาม นะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนนค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะ พิษณุโลก วี ซี เอาชนะ ไอแอม ปรินซ์ วี ซี ไปได้ค่ะ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนนนะคะ ก็เก็บ สาม แต้มแรกไปได้ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดสนามที่สวยงามของทางพิษณุโลกด้วยค่ะ